ของลูก
อืม
ก็ต้องดูที่ว่า พ่อแม่เป็นคนมีคุณธรรมหรือไม่
ครับ
ถึงพ่อแม่ไม่ใช่เป็นคนมีคุณธรรม
ครับ
แต่ความหวังที่จะให้ลูกเป็นผู้มีคุณธรรมก็มี
อืม
เพราะว่าอยากจะให้ลูกเจริญ
อืมอย่าให้เหมือนตัวเอง <chuckles>
อย่าให้เหมือน เธอจงทำตามที่ฉันบอกนะแต่อย่าทำตามที่ฉันทำ
อ่า อย่างนี้มันจะได้ไหมครับ
ก็
ทั้งที่ตัวอย่างก็ไม่มีที่ดีๆไม่มีเห็น
ตรงนี้อยู่ที่ลูกอยู่ที่ลูก
อืม
อยู่ที่ลูก
ครับ
เพราะว่า คนเรานั้นเกิดมาด้วยอำนาจของอดีตกรรม
ครับ
ถ้าพูดถึงความเกิด
อืม
ถ้าสังคมปัจจุบันทั่วไปวิทยาศาสตร์ จะพูดถึง เรื่องรูปที่เกิดมาอย่างเดียว
ครับ
แต่พระพุทธเจ้าเน้นถึงเรื่องอดีตกรรม
อืม
อย่างเช่นคนชอบพูดว่า เวลาลูกเกิดมา จะต้อง เปิดเพลงเพราะๆให้ลูกฟัง
อ่า
เพื่อเสริมโลภะให้ลูกมากยิ่งขึ้น
<chuckles>
แทนที่ลูกเกิดมา น่าจะพาลูกไปนั่งสมาธิอย่างคุณเจตสุภาจัด
อืม
ทำสมาธิอย่างนี้
ครับ
จริงๆน่าจะจัด มีคอร์สแบบ
ให้
สำหรับคนที่ มีท้องโดยเฉพาะ
อืม ตั้งแต่ยังเป็นมีท้องอยู่เลยนี่ก็สมควรใช่ไหมฮะ
ใช่แรกเริ่มตั้งครรภ์จัดกรรมฐานเพื่อลูก
อันนี้ก็มัน
วันนี้ได้ไอเดีย
<laughs> ฝากไว้นะครับ
ฝากไว้ค่ะ
จะสื่อสารถึงลูกได้ไหมครับถ้าแม่ปฏิบัติธรรมหรือว่าประพฤติดีหรือว่าสอนระหว่างที่ลูกอยู่ในครรภ์เนี่ยจะได้ไหมครับจะสื่อกันยังไงได้ไหมฮะ
ก็ในขณะที่แม่มีความสุข
อืม
และคนที่อาศัยร่างกายแม่จะมีความสุขไหม
น่าจะต้องมีตามไปด้วย
อาตมาต้องถามโยมก่อน
ต้องมีตามไปด้วยใช่ไหมครับ
ถ้างั้นก็ต้องแย้งพระอาจารย์ว่าถ้าอย่างนั้นตอนที่คุณแม่เปิดเพลงให้ลูกฟังแม่ก็มีความสุข
อืม
ลูกก็ต้องมีความสุขด้วยสิเจ้าค่ะก็ต้องมีผลสิเจ้าค่ะ
ก็ถ้าลูกเกิดมาแล้ว ก็อยากจะฟังเพลงตามคลับตามบาร์บ้างแม่ก็จะโทษลูกได้ยังไง
<chuckles> อ่า
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ครับ
มีความสุขไหม
อ่าครับ
เพราะว่าแม่อยากได้อย่างไรก็จะปรารถนาให้ลูกเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่ในหลักธรรมต่างๆที่พูดถึงเรื่องการแพ้ท้อง
อืม
ของแม่
ครับ
อย่าง พระเจ้าอโศกมหาราช
ครับ
แม่แพ้ท้อง อยากกินดาวบนฟ้า
อืม
อย่างเงี้ย
<chuckles>
อยากจะ รับประทานดาวบนฟ้าเลย
เป็นเพราะว่า
มันก็มีเหตุอดีต
อืม
ว่าลูกจะเกิดมายิ่งใหญ่
อ๋อครับครับ
อย่างเงี้ย หรือ ลูกพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าชายชาติศัตรู
อืม
ในขณะที่ พระมารดากำลังแพ้ท้อง
ครับ
อยากกินเลือด
อืม
ของพระสวามี
ครับ
อย่างนี้ก็บ่งถึง ลูกที่เกิดมาว่า
ครับ
จะมีลักษณะเป็นคนแบบไหนนั่นถึงคืออดีตกรรม
อืมครับผม ครับอ๋อเพราะฉะนั้นอย่างที่พระคุณเจ้าบอกว่าต้องคำนึงถึงทั้งรูปแล้วก็อดีตกรรมด้วยนะครับทุกคนจะมีเหมือนกันหมด
ส่วนมาก คนเราทั่วไปจะพูดถึงปัจจุบันกรรมเพราะเราไม่เคยเห็นอดีตกรรม
อืม
ถ้าพูดแบบนี้ คนไม่เชื่อก็บอกเป็นเรื่องคร่ำครึ
ครับ
เรื่องโบราณ
ครับ
ลืมว่าเราก็อยู่กับเรื่องโบราณมานานแล้ว
ครับผม
ไม่มีเรื่องปัจจุบัน
ครับ
อดีตก็เคยมีอย่างนี้
อืม
ปัจจุบันก็กำลังเป็นอย่างนี้ และอนาคต
อืม
ก็จะเป็นอย่างนี้อีก
อืม
เพียงแต่วัตถุเจริญไม่เท่ากัน
อ๋อครับครับเพราะฉะนั้นควรไหมครับที่พ่อหรือแม่จะต้องมีการไปดูฤกษ์ดูยามว่าเอ๊ะลูกนี่มี อดีตกรรมเป็นยังไงนะครับมี
เราดูไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมครับ
ดูฤกษ์ดูยามไม่ได้
ตามหลัก Dhamma ธรรมคำสอนนี่ไม่มีใช่ไหมครับ ครับ
ถ้าบอกดูฤกษ์ดูยามก็ต้องบอกว่า จะต้องแต่งงานกันตอนไหน
อ๋อตั้งแต่ตอนนั้น
เลิกส่งตัวเข้าหอตอนไหน
อืม
ลูกจะมาปฏิสนธิตอนไหนนี่เราตอบไม่ได้
อืม ครับผมเพราะฉะนั้นก็เป็นไปตาม
เป็นไปตามกรรม
กรรม
ในอดีตกรรมนั้นส่วนหนึ่งส่วนในการปัจจุบันการหล่อเลี้ยง
อ่า ครับ
ของเขา
ครับ
ถ้าเราเป็นกัลยาณมิตร
อืม
ให้ลูกของเราได้
อืม
ถึงอดีตกรรมจะไม่ดีพยายามจะเลี้ยง
ครับ
เขาก็อาจจะเป็นคนที่ เป็นสัมมาทิฏฐิ
อืม
มีความเห็นถูกได้
ครับ
ถ้าอยู่ในสังคมที่ มี คนดีมากๆแต่คนที่มีจิตใจแนวโน้มไปในทางไม่ดี
ครับ ครับ
ถ้าอยู่ในสังคมที่ดี เขาก็ไม่สามารถจะทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำได้ เขาจะได้ชื่อว่าเป็นคนดี
อืม อ่าครับ
แต่ถ้าเกิดว่าหลุดไปในสังคมที่ไม่ดี ไอ้อุปนิสัยดั้งเดิมเขาน่ะ ก็จะพาเขาไปได้ง่าย
ครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าบางครั้งพ่อแม่เป็นคนที่ดีเลิศ
อืม
พ่อก็ดีแม่ก็ดี
อ่า
แต่ทำไมลูกเลว